โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel OwlMax เช่นเดิม ก็นี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่นวดคุณก่อนที่จะเข้าดันอาโทนะครับ ก็ตรงส่วนเนี้ยข้อมูลเนี้ยบางคนก็อาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งบางจุดเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้คนเดียวเนาะ มีเพื่อนบอกมา หรือก็พี่ในกิลด์บอกมานะครับ ยังไงก็ เอ่อ ผมขอย้ำนะครับว่าถ้ามันไม่ตรงหรือผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็คร่าวๆก็คือจะเกิดกับมอนที่อยู่ในดันอาโทนะครับ ซึ่งจะเป็น knowledge ต่างๆเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิด knowledge ให้ดูคร่าวๆเนาะ ก็กด H นะครับ มันจะอยู่ตรง เอ่อ ผม ผมติ๊กไว้แล้วเนาะ ต้องไปที่ระบบนิเวศ แล้วก็เลือกที่ อาโทรัสซีออนนะครับ อ่ะ ผมก็ติ๊กปิดเฉย อ่ะ แล้วก็บามาเคีย อันนี้คือหน้าตามอนในนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งวิธีได้เนี่ยคือคุณไปตีมอนในนั้น หรือไม่ก็เอาแผงวงจรโบราณอะไรทุกอย่างเลยไปผสมนะครับ ก็จะได้มาเป็นการสุ่ม knowledge ทีนี้ก็คือมอนในเนี้ยจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ รูปที่ผมเห็น อันนี้คือ knowledge ผมครบแล้วแหละ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยในนี้นะครับ ก็จะมีพวกเป็นเหมือน mini boss แล้วก็เป็นบอสใหญ่ด้วย ซึ่ง เอ่อ ตรงจุดเนี้ยบางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณรู้อ่ะ มันช่วยคุณตีไอ้เจ้า mini boss พวกเนี้ยไวขึ้นแบบเยอะเลยนะครับ อ่ะ นี่ผมก็ให้ดูหน้ามอนคร่าวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่วิดีโอเนอะว่าแบบว่าจุดอ่อนของมอนแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วก็ต้องแบบทำ เขาเรียกไงดีอะ แบบโจมตีมันยังไงหรือรออะไรหรือเปล่า มันถึงจะเกิดผลพิเศษนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมส่งไปที่วิดีโออีกอันนึงครับ ก็พูดถึงสิ่งแรกก่อนนะครับ ก็คือพื้นแตกนะครับ จะเป็นรอยแดงๆอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นใน dungeon แบบสุ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมอนที่ผมจะบอกอีกตัวหนึ่งเนี่ย คือคุณต้องลากมันไปตรงพื้นนะครับ แล้วรอไอ้เจ้าพื้นแดงๆพวกนี้มันระเบิดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกี่วิระเบิดทีนะครับ แต่ว่ามันจะตอนแรกครับ มันจะเป็นพื้นแตกก่อนเนาะ แล้วมันจะมีควันขาวๆขึ้นมา ถ้าเกิดควันสีขาวขึ้นน่ะ ให้คุณจำไว้ว่ามันใกล้ระเบิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวบอสที่ผมจะให้ดูแหละ อืม ถ้าคุณลากไปโดนไอ้ระเบิดตรงนี้ครับ มันทำให้มอน stun เนอะ แล้วก็ติดรถเกราะครับ โอเคนะผมลากให้ดู โอเคนะครับ mini boss ตัวแรกนะครับ หน้าตามันจะเหมือนกับ เอ่อ ไดโนเสาร์นะครับ ก็ผมตั้งชื่อว่าน้องไดโนนะครับ <laughs> ยังไงก็บอสตัวเนี้ยครับ คุณต้องลากไปตรงพื้นที่ควันนะครับ ที่ระเบิดอยู่ เดี๋ยวพอมันระเบิดแล้วครับ ไอ้เจ้าตัวไดโนเนี่ย มันจะติดรถเกราะนะครับ แล้วก็ stun ด้วยนะครับ พอโดนระเบิดสีแดงครับ แล้วพอคุณตีสังเกตนะครับ เลือดมันจะลดไวมาก โอเคนะครับ อันนี้ตัวแรก ทีนี้ตัวต่อไปนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆเอลเทนนะครับ สังเกตคือ เอ่อ บนหัวจะมีมงกุฎอยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมเรียกว่าตัวช็อตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอคุณตีมันไปสักพักอะครับ มันจะนั่งเนาะ แล้วมันจะช็อตเรา ซึ่งตอนมันนั่งอะครับ เราจะโดน damage เรื่อยๆเนาะ แล้วมันจะแรง แต่คุณล่ะต้องเสี่ยงไปตีหลังมันนะครับ ถ้าเกิดคุณตีหลังจนตัวหนังสือมันขึ้นแล้วแบบว่า เอ่อ เหมือนได้รับความเสียหายอะไรอย่างครับ อ่ะ อันนี้ขึ้นแล้วครับ แปลว่าบอสอะจะตัวบางลงแล้วครับ แล้วคุณจะตีไปได้เลย เห็นไหมครับ จะบางแล้ว เห็นนะ ตีตัวที่สองนะครับ เอ่อบอสตัวหนึ่งจะเป็นบอสนกนะครับ ก็หน้าตาคล้ายพูโทลุ่มนะครับ จะเป็นบอสหลุมทั่วไปที่คุณชินจะอยู่ดีนะครับ เอ่อ ตรงช่วงกลางๆห้องคุณระวังนะครับ ว่าเวลาเรียกบอลออกมากองหนึ่งเนี่ย มันจะมีบอสออกมาสองตัวนะครับ ก็อย่างรอบนี้เป็นตัวช็อตนะครับ กับตัวนก ตอนนี้ตัวช็อตมันเริ่มช็อตแล้วนะครับ ก็พยายามทำตาม step นะครับ ตีหลังมันให้แตกเนาะ แล้วมันจะหยุดช็อต แล้วก็ตัวแรงขึ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของนกแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณตีไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเริ่มขึ้นว่า เอ่อ เหมือน มันชื่ออะไรนะ เป็นนกแล้วกันนะครับ นกมันจะขึ้นว่าเรียกลูกออกมานะครับ บริเวณรอบๆ ซึ่งคุณต้องให้คนในตี้อะครับ ไปแลกปืนมาเนาะ ก็สัก สองถึงสาม คนก็ได้ แล้วก็ยิงลูกมันให้หมดนะครับ ถ้าเกิดคุณยิงจนลูกมันหมดแล้วครับ นกมันจะหยุดซาเวจนะครับ แล้วก็จะลงไปแบบนอนแอ แล้วจะแบบเหมือนติดรถเกาะนะครับ คุณจะตีแป๊บเดียวตายนะครับ แต่อย่างตอนนี้คือผมให้เพื่อนคนเดียวไปยิงนะครับ ก็คือจะใช้เวลานานหน่อย ผมแนะนำว่าสักประมาณสองคนเนี่ยครับ จะดีกว่า อันนี้มันก็ไปอีกรอบนะครับ แต่ถ้าคุณยิงครบมันจะมีตัวสื่อขึ้นมานะครับโอเคนะครับ อันนี้คือครบแล้วเนาะ ก็ตัวสื่อขึ้นมาแล้ว คุณก็อัดได้เลยครับ แป๊บเดียวเกาะแตก ชิวๆนะครับ ส่วนนี้ โอเคนะครับ บอสตัวหนึ่งผมจะเรียกว่าวิสาดนะครับ ซึ่งคือตัวข้างหลังนะครับ มันจะท่าทางเหมือนจอเวทเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยครับ เวลาคุณตีมันไปสักพักหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องเท่าไหร่เนาะ มันจะเริ่มไล่เวทแบบประมาณว่าเรียกลูกออกมาแล้วครับ เอ่อ เนี่ย อ่ะ โอเคครับ เรียกลูกแล้ว อัญเชิญละ ทีเนี้ยตอนมันอัญเชิญนะครับ คุณต้อง เอ่อ อย่าฆ่าลูกมัน ปล่อยลูกมันเอาไว้นะครับ แล้วก็รอจังหวะที่มันจะขึ้นแล้วเหมือนไอ้เจ้าจอเวทเนี่ย มันจะบัฟให้ลูกมันนะครับ มันจะขึ้นเตือนกลางจอนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ่อ อ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้มันให้บัฟลูกแล้ว คุณต้องพยายามซีซีมันให้ทันนะครับ ถ้าเกิดคุณทำทันอ่ะ มันจะล้มลงไปนอน แล้วก็จะลดเกาะนะครับ แล้วจะตายไว อันนี้ล้มแล้วครับ โอเค ตาย เห็นไหมครับ แต่เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่ามันใกล้ตายอยู่แล้ว บอสตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ ชื่อซีทัศนะครับ ก็คือ ผมตั้งชื่อว่าน้องกบนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะซนและกระโดดเนี่ยแหละครับ ก็ตัวนี้ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมาก เวลาคุณตีไปเรื่อยครับ มันจะขึ้นว่า เอ่อ ซีทัศชาร์จพลังอะไรทุกอย่างเลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แต่มันน่าจะใกล้ชาร์จแล้วแหละ ประมาณสักครึ่งหลอดเลยแหละ มันจะเริ่มชาร์จ โอเค อ่ะ อันนี้ครับ ขึ้นแล้วครับ ชาร์จพลังแล้ว อันนี้ให้คุณพยายามตีไปเรื่อยนะครับ ตีตรงไหนก็ได้ ข้างหน้าหรือข้างหลังอะไรก็ได้นะครับ จนมาได้รับความเสียหายสักพักหนึ่งจะขึ้นว่าเหมือนชาร์จล้มเหลวนะครับ อ่ะ ทีนี้บอสจะตัวบาง แล้วก็ตายนะครับ โอ๊ย ผมบั๊กลงมาข้างล่างนะตรงนี้ ถ้าเกิดใครบั๊กก็ เอส โอ เอส ได้นะครับ ตรงนี้จะไปอยู่หน้าห้อง โอเคนะครับ ต่อไปเป็นบอสที่ชื่อว่า เอ่อ คล้ายๆเอลเทนนะครับ แต่มันจะ drop ใจเดือดนะผมเรียกว่าบอสใจเดือด ก็มันจะขึ้นว่าบอสชาร์จนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้โดดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นว่าบอสชาร์จพลังนะครับ ตอนช็อตนั้นนะครับ คุณต้องให้เพื่อนเอาปืนยิงนะครับ ผมแนะนำว่าสามคน อ่ะ อันนี้ครับชาร์จแล้ว ถ้าเกิดคุณยิงสามคนได้นะครับ บอสจะล้มแล้วก็โดน damage แรงแบบแรงสุดๆนะครับ ยังไงก็แลกปืนสามคนนะครับ แล้วช่วยกันยิงบอสแป๊บเดียวครับ บอสตายตัวนี้ ถ้าเกิดคุณไม่ยิงผมบอกเลยเหนื่อยครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็คร่าวๆบอสน่าจะครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ไปดูไอ้เจ้าตัวบอสใหญ่ข้างในนะครับ เพราะว่ามี mechanic อย่างนึงคือทำให้มันล้มได้นะครับ ก็จะอยู่ใน phase สุดท้ายก็คือเป็นลาวานะครับ อันนี้อาจจะข้ามขั้นตอนไปหน่อยนะครับ แต่ก็พยายามเดี๋ยวอธิบายรวบๆไปก่อน โอเคครับ ที่ผมลืมบอสไปตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าบอสใหญ่เนาะ คือตัวนี้ผมเรียก เอฟ โฟร์ นะ เพราะว่าหัวมันค่อนข้างฟูๆนะ แล้วแต่คนเรียกนะครับ คือบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คือจะมีเสาเกิดขึ้นสามมุมนะครับ จะมีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีฟ้านะครับ ก็เวลามันขึ้นแล้วบอสชาร์จพลังอ่ะ ให้คุณไปตีเสานั้นให้แตกนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ พยายามอย่าให้บอสชาร์จพลังได้นะครับ ในโหมดปกตินี่บอสไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ตีสบาย เดี๋ยวน่าจะใกล้ชาร์จแล้วครับ ตอนเลือดมันเหลือน้อยๆนะครับ อ่ะ อันนี้สีแดงนะครับ คุณต้องตีเสาสีแดงทิ้งนะครับ อ่ะ พอสีแดงพอปุ๊บ บอสก็จะล้มนะครับ แล้วก็ตัวบาง โอเคนะครับ ตาม step ตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับ พยายามตีไป ก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะตายอย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้โหดอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ห้องนี้เรียบร้อย โอเคครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายน่าจะเป็นบอสใหญ่สุดนะครับ อันนี้จะเป็น phase ที่สามนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เพิ่งจะเจอไม่นานนี้นะครับ ก็ใครรู้อยู่แล้วก็ขอโทษนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ลองมาฟังดูนะครับ ก็ในบอส phase นี้นะครับ จะเป็นพื้นลาวาเนาะ ก็เวลามันขึ้นตัวตัวหนังสือสีแดงนะครับ ว่าบอสปล่อยพลัง อ่ะ อันนี้ขึ้นแล้วนะครับ ให้คุณพยายามโฟกัสที่ขาของบอสนะครับ พยายามตีที่ขา ผมไม่แน่ใจว่าตีข้างไหนนะครับ ซ้ายหรือขวา แต่พยายามไปตีแล้วก็กด skill ซี ซี ใส่นะครับ บอสจะล้ม อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อกี้ล้มแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักพักจะล้มอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือตาม step เนาะ ลาวาคุณต้องถอยออกมาแล้วก็รอบอสวิ่งมานะครับ หรือก็รอโต๊ะสื่อสีแดงเตือนนะครับ มันจะเตือนบอสดีบอสลาวานะครับ หรือตีที่ขานะครับ อ่ะ ตีที่ขานะครับ ล้ม ก็จะไม่ยากนะครับ จะง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าใครรู้ก็โอเคนะครับ ตรงจุดนี้ แต่ใครไม่รู้ก็แนะนำว่าลองตีที่ขาดูนะครับ บอสจะล้มแบบล้มเป็นขนุนเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไหลแล้วนะครับ สังเกตที่ขาดีนะครับ แต่ต้องรอตัวสื่อขึ้นก่อนเนาะ อ่ะ บอสชาร์จแล้วนะครับ อันนี้ก็โฟกัสที่ขาเนาะ ตีไป อ่ะ ล้มนะครับ ง่ายๆเลยครับ อย่างนี้สบายชิวๆ ผมไม่แน่ใจว่าคิดเองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นที่ขาแล้วครับ โอเคนะครับ ที่ในคลิปนี้ก็คงน่าจะจบลงด้วยส่วนนี้นะครับ เพราะว่า แนะนำบอสน่าจะหมดแล้วละครับ ที่คุณน่าจะพร้อมสำหรับการลงแล้วแหละ หรือถ้าใครลงแล้วก็ ไอ้วิดีโอชุดเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ไวขึ้นนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ลองทำดูเป็นตัวอย่างผม เก็บข้อมูลค่อนข้างนานระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะรู้คำตอบเลยพวกนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ